มีแม่สักตัวเลย
หนูไม่เอาหม่ำขวดหนูมาให้มันกินอ่ะ ให้มันสักขวดไหม
ไม่รักนี่เธอ
ทำไมไม่ให้อ่ะ สงสารมันไหมมันหิวหม่ำนะน่ะ
ไม่ให้
มันหิวหม่ำนะลูก หนูไม่เอาหม่ำขวดหนูมาให้มันนะ
เอากินหม่ำตัวเองก็ได้กินหม่ำมินี่จะได้
เอากินหม่ำมินี่
มินี่ก็มีหม่ำก็ใช่เหรอ
หม่ำให้หมากินนี่
เอากลับบ้านไหมมินี่อยากได้ไหม
มันจะลงแล้วนะ
เห็นไหมแป๊บเดียวนี่เอาขึ้นรถแล้ว
แต่เดียวหนูก็ใส่รองเท้าเป็นนะ
มันชื่อว่าอะไร
หนูใส่รองเท้าเป็นด้วยเหรอ
มินี่เอามันกลับบ้านด้วยไหม
เอา กลับบ้าน
เอามันกลับบ้านด้วยไหม
ซีซีจับมือกันซีซีจับมือซีซีจับมือ ซีซีจับมือ ซีซี ซีซีจับมือ เริ่มเบื่อแล้วนั่งไหมนั่งไหมนั่ง นั่งไหมอะเบื่อน่ะ ไม่เล่น
มันอยากลงแล้วมันไม่อยากกลับบ้านกับหนู เอาอุ้มมันดีๆอุ้มมันดีๆ
คงมีแต่โอมนะ มาอุ้มมา อุ้มมา อุ้มมา เดี๋ยวอุ้มไป มาเดี๋ยวกอดไว้ตรงนี้แหละ
ไม่อะไม่ปล่อยมันลงเหรอ หูมันอุ่นไหมหูมันอุ่นไหม
อุ่นมากเลย
จมูกมันชุ่มชื้นไหม ปลอดภัยไหม
ขอไทย
ปลอดภัยดีไหม
ดี
เป็นไข้เป็นหนาวหรือเปล่า
ไหม
หมาสบายดีใช่ไหม
ใช่
แต่ดูหน้ามันดิมันเหมือนไม่สบายเลยเหมือนมันโดนบังคับอ่ะ
เยอะแยะดิ้นนะ
เหมือนมันโดนบังคับเลยมันนี่จะรัดคอมันทำไม นั่นเห็นไหมตัวเองไปรัดคอมันนั่น
เป็นอะไร อะไรลูก อยากอุ้มไปส่งเหรอ จืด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 
อะไร <chuckles> อะไรหัวเราะอะไร <chuckles>
จุบมันหน่อยจุบแก้มมันหน่อยจุบแก้มมันหน่อย
ไม่
ทำไมไม่จุบแก้มมันล่ะ
ก็มันมีขนเยอะก็เลยไม่
จุบหัวมันหน่อยจุบหัวมันหน่อย
ยกหัวมันได้อยู่แต่ว่าจุ๊บแก้มมันไม่ได้
หรอ
จิ๊กจ้าจิ๊กจ้าจิ๊ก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 
น้องเหรอเนี่ยน้องเหรอ เอาไปเป็นน้องเลยไปเป็นลูก
เอาไปเป็นน้อง ดูมันเต้น
เอาไปเป็นน้องเหรอ
ดูมันเต้น
มันอยากกลับบ้านแล้วเอามันลง
มาถึงบ้านเราเหรอ
เนี่ยบ้านเนี่ย
มาถึงบ้านนี้ จะเจ็บไหม
อย่าไปบีบมันดี
ให้ฉุนสุด
ถ้ามีคนมาบีบตัวเองเจ็บไหมล่ะ
เฮ้ยเจ็บ ดู อยากไปไหนมีแต่อุ้มนะถ้าอยากไปไหนอ่ะ อยากไปไหนมี อยากไปไหนก็มีแต่อุ้ม
ปล่อยมันลงได้แล้วแหมมันไม่กินข้าวนะเดี๋ยวมันเหงานะ
อ่ะเราอยู่นี่ก่อน อุ้ม อุ้ม
มาเดี๋ยวน้ำฟ้าเอามันลงนะ
ไปอุ้มไป อุ้มไป
เดี๋ยวน้ำฟ้าเอามันลงมาเร็วๆปล่อยมันก่อนโอ้ยน่าสงสารเนี่ย
อุ้ม
ลงแล้วนะ
มินี่ก็อยากพามันลงอยู่แต่ว่ากลัวมันลาก
นั่นเห็นไหมมันงอนมินนี่แล้วมันเดินเข้าบ้านไปแล้ว
อืม
หมายถึงมินี่ต้องอุ้มตัวสีดำๆมาก่อน
เอาไหมเอาไหมเดี๋ยวเอาให้
เอาให้สิ
เอาขึ้นไปเลยชื่อเหมือนกันมินนี่กับมินนี่ขึ้นไปโน่นไปหามินนี่โน่น
ขึ้นไปโดนมีแต่ตีมีแต่ตี